สวัสดีครับผมภูลสารยิ้มไม่สุขครับ เจ้าของอู่ตะพูนครับหรือฉายาภูลั่นทุ่งครับสเปครถคันที่จะเอาไปเชงก็เป็น Honda Brio ครับ เหมือนเดิมครับเครื่อง พันสองร้อย เหมือนเดิมครับ อ๋อคันนี้มีเวลา backup อยู่ สิบสาม ต้นครับ คู่แข่งของผมน่าจะเป็น Jazz GK นะฮะรู้สึก ก็คือคันนี้ก็วิ่งด้วยกันอยู่แล้วครับก็คือเวลาก็ไล่ๆกันอยู่แล้วครับไม่ไม่ไม่ได้ทิ้งกันสักเท่าไหร่ครับไม่ไม่ได้น่ากลัวครับผม ก็คือความพร้อมของเจ้า Brio คันข้างหลังเนี่ยตอนนี้ก็คือ รายละเอียดคือเก็บรายละเอียดทุกอย่างเก็บความเนียนเก็บภายในส่วนส่วนเครื่องยนต์เนี่ย กำลังประกอบอยู่เป็น step ใหม่ กำลังกำลังจะจะเอาไปลองในงาน เชงงานนี้เลยครับผม สำหรับความพร้อมของตัวขี่นะฮะตัวขี่ก็คือวิ่ง วิ่งทุกงานอยู่ครับตัวนี้ก็คือเป็นคนที่ขี่รถให้ผมตลอด ฉายาก็คือเอกข้าวมันไก่ห้องครับผม ครับพร้อมเสมอครับคนนี้ สำหรับประวัติของตัวขี่ผมนะครับก็ วิ่งมาเกือบทุกงานแล้วครับไม่ว่าจะเป็น Souped Up Rev Up Honda Day ที เอ็น จี ทุกงานครับเขาจะเป็นคนขับให้ผมทุกทุกงานและทุกคันด้วยครับ สำหรับความมั่นใจในเจ้า Brio คันนี้นะฮะผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าวันนี้ครั้งนี้ผมจะพกดวงมาด้วยครับ อู่ผมชื่ออู่ตาพูนนะครับหรือถ้าเกิดจะจะติดตามยังไงก็ติดตามด้าน Facebook ก็ได้ครับ ชื่ออู่ตาพูนเลยหรือหรือพูนสันยิ้มเป็นสุขอย่างเงี้ยก็ได้ครับมันจะเข้าหมดเลยครับทำรถทุกอย่างครับ เอ็น เอ Turbo ผมทำได้หมดนะครับสเต็ปบ้านๆผมทำได้ ทุกอย่าง โอ ท็อป หรือจะเอาของซิ่งผมก็ทำไม่ได้ครับสำหรับที่ตั้งอู่นะครับอยู่ถนนเพิ่มสินสิบหกครับหลังโรงพยาบาลภูมิภูมิพลครับผมหรือจะติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สี่ สาม แปด หก หก ครับพร้อมให้คำปรึกษาทุกอย่างครับผม สำหรับงานเชงที่ Buriram นะฮะผมไม่ได้มีไปคันเดียวแน่นอนครับผมมีไปอีก สามถึงสี่ คันครับฝากติดตามด้วยนะฮะสายเหลืองของผมทั้งหลายแหล่ฝากติดตามนะครับเทอร์โบผมก็มีนะครับ ติดตามด้วยครับที่ Buriram ครับ ฝากถึงคู่เชงผมด้วยนะครับ คุณพร้อมหรือยังครับสำหรับผมผมหย่อนเครื่องเสร็จผมวิ่งได้เลยนะครับ และรอผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนัท Data Tec ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมต้น Data Tec ครับ
สำหรับเจ้ารถ Jazz GK คันนี้ที่จะทำการวิ่งอ่าเรียกว่า Battle for Money ในงาน Midnight Only Bkk วันที่ ยี่สิบเอ็ด ณ สนาม Buriram ยูไนเต็ดนะฮะ เดี๋ยวเรื่องเครื่องเดี๋ยวผมให้ต้นเป็นคนบรรยาย เพราะว่าคันนี้ต้นเป็นคน set up ทั้งตัว ทั้งเครื่องและช่วงล่าง เชิญต้นครับ
ครับผมสำหรับรถคันนี้ก็ยังเป็นรหัสเครื่องที่ติดมากับโรงงานก็คือ L สิบ ห้า เอ แซด ครับผมก็ทำการเปลี่ยนแคมลูกสูบ สปริงวาล์วแล้วก็เป็นสี่ลิ้นของ ยี่สิบ วาล์วซึ่งในบ้านเราก็มีเยอะ แล้วก็อัตราทดเกียร์ก็เซ็ตให้เหมาะสมกับรถอะครับ ตรงก็มีประมาณแค่นี้ แล้วก็สำคัญใช้กล่อง Data Tec ซึ่งเป็นของคนไทย
สำหรับคู่ที่เราจะวิ่งด้วยก็ก็รู้กันอยู่ครับ เป็นรถของทาง จี ที Pro หรือเรียกง่ายอู่ตะปูน อู่ตะพูนลั่นพุ่งพุ่งเหลา บอกได้เลยนะครับ Data Tec เราไม่หมูแน่นอน ครั้งแรกที่ที่เลือกคันนี้ต้องบอกเลยว่าต้นเป็นคนเลือกผมอ่าเดิมทีแล้วเนี่ยต้นเนี่ยเกิดมากับ Jazz ต้นน้องเขาถามผมว่าพี่เราจะไปต่อด้วย body อะไร บอกต้นถ้าด้วยความเป็นต้น มันก็ต้องเป็น Jazz เพราะว่าต้นเกิดมากับ Jazz มันก็ต้องไปต่อด้วย Jazz เพราะฉะนั้นก็คือต้องเป็น Jazz และต้องเป็น GK เพราะว่าเราเราต้องการรูปโฉมที่สวยงาม แล้วก็เราต้องคงความเป็น Jazz นั่นคือคอนเซ็ปต์น้ำหนักไม่เกี่ยง
ในส่วนของความรู้สึกก็ยินดีนะครับที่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 ได้ร่วมในกิจกรรมนี้ก็ก็ส่วนถามว่าโอเคไหมรถผมคิดว่ารถผมก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็คงไม่มีอะไรต้องแก้
ความพร้อมตอนนี้ก็บอกได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจากวันแข่ง Souped Up เราก็ยังปิดฝากระโปรงอยู่งี้ เราไม่ได้มีทำการแก้ไขเพิ่มเติม เพราะว่าตอนนี้รถเราตัวเครื่องตัวช่วงล่าง ถือว่าอยู่ใน ดีดีเกือบที่สุดแต่ตอนนี้สิ่งที่เรายังขาดคือนักขับที่ดี เพราะตอนนี้ ที่ผ่านมา Souped Up เรามีเวลาซ้อมมีเวลาปั้นนักขับแค่เพียงอาทิตย์เดียวแต่ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เราขอแก้ไขเรื่องคนขับอย่างเดียว ก็พอแล้วสำหรับรถเราถือว่าผ่านเพราะว่ารถคันนี้ประกอบเครื่องมาก็ ทำมาระยะเวลาก็ไม่นานไม่ถึงปี แล้วก็ยังใช้อยู่บนเครื่องตัวเดียวไม่เคยเปลี่ยนเครื่องก็ผมมั่นใจว่าเครื่องตัวนี้จะพาผมผ่าน จะพาผมเอาเอาชนะรอบนี้ได้แน่นอน ประวัตินะครับก็เรื่องเรื่องของถ้วยรางวัลก็มีที่ที่ที่สอง ที่สอง Honda Day รุ่น แอล สิบห้า ที่หนึ่ง อ่า แอล สิบห้า กีฬาสีแล้วก็ล่าสุดนะฮะผลงานล่าสุดก็คืออ่ารุ่นของงาน Souped Up Thailand Record สองพันสิบห้า นี้เป็นรุ่นของไทยไทยเอท นะฮะ Racing King ก็ได้ที่สองนะฮะ backup เวลาไว้ที่ สิบสามจุดสามศูนย์ห้า ครับ แต่เวลาเวลาในวันซ้อมมาดีสุด สิบสองจุดเก้า ครับนะก็ไม่มีอะไรมากนะ
ครับผมล้อกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้
ถูกเราก็พร้อมเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพร้อมเพราะว่าถ้าคุณแพ้จะไม่มี ไม่มีที่ยืนให้กับคนแพ้